การเยียวยาสำหรับมวลมนุษยชาติ สภาสูงแห่งดาวลูกไก่ Pleiadian ทั้งเจ็ด สื่อสารผ่านแดเนียล สแครนตัน เราคือสภาสูงแห่งดาวลูกไก่ Pleiadian ทั้งเจ็ด และเรายินดีที่จะมอบถ้อยคำแห่งปัญญาแก่พวกท่าน เราทราบดีว่าพวกท่านหลายคนสนใจในศาสตร์และศิลป์แห่งการเยียวยา และเรารู้ว่าเมื่อท่านสามารถเยียวยาตนเองได้ ท่านก็สามารถช่วยเหลือผู้อื่นให้หายได้ และท่านยังสามารถเยียวยาพระแม่ธรณีได้เช่นกัน เราทราบเช่นนี้เพราะเราได้ทำสิ่งเหล่านี้บนโลกของเราในกลุ่มดาวลูกไก่และกับตัวเราเอง เราได้เห็นผู้เยียวยาที่ยิ่งใหญ่มากมายบนโลก และเราเข้าใจกระบวนการเยียวยา เราเข้าใจสิ่งที่จำเป็นในการที่จะพบว่าตัวเองอยู่ในร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เราทราบดีว่าพวกท่านหลายคนสนใจที่จะเป็นผู้เยียวยา เพราะท่านต้องการบริการแก่ผู้อื่น และนั่นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม สิ่งที่ท่านต้องการสัมผัสจริงๆ คือการจัดวางตัวเองให้อยู่ในแนวเดียวกัน และด้วยการจัดวางตัวเองและการสั่นสะเทือนระดับสูงของท่าน ท่านจึงมีคุณค่าสูงสุดต่อทุกคนที่ข้ามเส้นทางของท่าน ไม่ว่าพวกเขาจะมาหาท่านเพื่อการเยียวยาหรือไม่ บางคนในพวกท่านจะทำสิ่งนั้นกับผู้อื่นโดยอัตโนมัติ เมื่อใดก็ตามที่ท่านอยู่ในห้องเดียวกันกับพวกเขา ท่านกำลังแผ่การสั่นสะเทือนระดับสูง จนผู้อื่นอดไม่ได้ที่จะเปลี่ยนแปลงตลอดกาลด้วยการสั่นสะเทือนที่ท่านมอบให้ ดังนั้น การเป็นผู้เยียวยาที่ยิ่งใหญ่ หมายความว่าท่านต้องทำงานกับตัวเองก่อน เพื่อเข้าถึงการสั่นสะเทือนความถี่สูงสุดเท่าที่ท่านจะทำได้ เพราะท่านยังสามารถเก่งในการเผยแพร่สิ่งนั้นไปรอบๆเมื่อท่านถูกเรียกให้ทำเช่นนั้น ดังนั้น แม้ว่าท่านจะไม่ได้เสนอการสั่นสะเทือนความถี่สูงเช่นนั้นตลอดเวลา แต่บางคนในพวกท่านสามารถเรียกใช้มันได้เมื่อจำเป็น หรือเมื่อมีคนมาหาท่านเพื่อการเยียวยานั้น เราต้องการให้ท่านทราบด้วยว่ามีความเสียหายมากมายเกิดขึ้นกับพระแม่ธรณี เนื่องจากการปรากฏตัวของมนุษย์ที่นั่น และแน่นอนว่าอาณาจักรพืชและสัตว์ก็ได้รับอันตรายจากการปรากฏตัวของมนุษย์บนโลกเช่นกัน คนเหล่านั้นในหมู่พวกท่าน ที่ตระหนักถึงสิ่งนี้ ได้ทำหน้าที่เยียวยาเพื่อนสัตว์ เพื่อนพืช และพระแม่ธรณีของท่าน ท่านเข้าใจว่าเมื่อใดก็ตามที่มีความจำเป็นในการเยียวยา ท่านกำลังถูกเรียกร้อง และท่านยังมองว่าเป็นสิทธิพิเศษอย่างยิ่ง ที่สามารถมอบการเยียวยาให้กับทุกคนที่ต้องการ นั่นคือชาวดาวลูกไก่ที่แท้จริงในตัวท่าน ที่กำลังปรากฏออกมาในขณะนั้น เราได้พัฒนาวิธีการเยียวยาที่แตกต่างกันมากมายในระบบดาวของเรา และอันที่จริงแล้วเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงสามารถขึ้นสู่สถานะที่ไม่ใช่กายภาพ นี้จากสถานะทางกายภาพที่เราเคยเป็นอยู่ ตอนนี้ยังคงมีสิ่งมีชีวิตทางกายภาพของดาวลูกไก่มากมาย อย่าเข้าใจเราผิด เราแค่หมายถึงตัวเราเองที่นี่ในฐานะสภาสูงแห่งดาวลูกไก่ทั้งเจ็ด มีกลุ่มเฉพาะสภาดาวลูกไก่ที่แตกต่างกันมากมาย และเราทุกคนพยายามช่วยเหลือ และเราทุกคนพยายามที่จะมอบการเยียวยาให้กับท่าน และด้วยเหตุนี้ จึงมีการทอพลังงานเยียวยา เข้าไปในข้อความนี้ซึ่งพวกท่านทุกคนสามารถอาบรัศมีได้ เพราะนั่นคือ ของขวัญของเราสำหรับท่าน เนื่องจากเรารักอย่างนิรันดร์และไม่มีที่สิ้นสุด เรารู้สึกเหมือนเป็นปู่ย่าตายายของท่าน และเราต้องการเห็นท่าน เจริญรุ่งเรืองและมีการเดินทางที่สวยงามไปสู่มิติที่ห้า และนั่นคือเหตุผล ที่เราตัดสินใจ ที่จะเริ่มต้นช่องทางนี้ที่นี่ แต่เราพร้อมให้บริการทุกท่านตลอดเวลา ไม่ว่าวันใดก็ตาม เรียกหาเรา ขอสิ่งที่ท่านต้องการให้ได้รับการเยียวยา แล้วผ่อนคลายและรับการเยียวยาที่เรามอบให้ท่านเสมอ เราคือสภาสูงแห่งดาวลูกไก่ทั้งเจ็ด และเราชอบพวกท่านทุกคนมาก และนี่คือทั้งหมด บทสรุปของบทความนี้ สภาสูงแห่งดาวลูกไก่ทั้งเจ็ด ได้ส่งสารถึงมนุษยชาติผ่านดานิเอล แคนตัน โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเยียวยาตนเอง ซึ่งจะนำไปสู่การเยียวยาผู้อื่นและโลกใบนี้ พวกเขายังอธิบายว่าการสั่นสะเทือนในระดับสูงเป็นกุญแจสำคัญในการเยียวยาที่ทรงพลัง และกระบวนการนี้ เริ่มต้นจากการเยียวยาภายในตัวเราเอง สภาสูงแห่งดาวลูกไก่ยังได้แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับวิธีการเยียวยาที่หลากหลาย และยืนยันว่า พวกเขามาเพื่อช่วยเหลือและมอบการเยียวยาให้กับมนุษย์ทุกคน และส่งพลังงานบำบัดผ่านข้อความนี้ และสุดท้ายพวกเขาย้ำเตือนให้เราระลึกว่า เราสามารถขอความช่วยเหลือพวกเขาได้ตลอดเวลา ขอบคุณที่รับฟังนะครับผม